สวัสดีครับ หมูทดลองครับ อันนี้ไม่ใช่ Daily VLOG นะครับ พอดีมีคำถามค้างๆอยู่ผมก็เลยมาตอบคำตอบนะครับ โทษทีครับผม โอเคไปเลยนะครับ มีคำถามมาจากคุณพีระวันนะครับ คุณพีระวันกับคุณ บัญชาใช่ไหมครับ ไม่มีธีมให้เลือกนะครับ ปัญหาเหมือนกันนะครับว่าไม่มีธีมให้เลือก เพราะว่าอย่างนี้ครับเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ของ iMovie นะครับ น่าจะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ทุกๆคน เป็นเวอร์ชัน10.1.2 นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาสมมุติว่าเราจะทำโปรเจกต์ใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มีธีมให้เลือกนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปใหม่นะ สมมุติว่า create new นะครับ หรือ เนี่ยครับมันจะเป็นหน้านี้เลย หรือไม่ก็ เปิด event ใหม่ เอ้ยเปิด new ใหม่ปุ๊บ ก็จะเป็นหน้านี้ถูกไหมครับ โอเค แก้ปัญหานะครับ ไปที่ตรงนี้ครับ setting นะครับ พอดีจอผม บังอยู่นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนก่อน ไปที่ setting นะครับ แล้วก็ตรงธีมนะครับ ให้ กดตอนนี้มันเป็น no theme อยู่นะครับ เราก็กด เข้าไปปุ๊บ ก็ให้เลือกธีมได้นะครับผม โอเคไหมครับ เคลียร์นะครับ อันนี้เคลียร์นะครับ คุณ พีระวันกับคุณ โทษทีครับ บัญชาใช่ไหมครับ อันนี้เคลียร์แล้วนะครับ อันที่สองที่น้องคนหนึ่งถามว่า คุณรุ่งระวีนะครับ ถ้าจะเซฟไฟล์ใหม่ เพราะว่า ทำยังไง เพราะว่า ไฟล์เก่ามัน ทำให้มัน hang นะครับ hang หรือไม่ทราบว่าอะไรนะหยุดเลยนะครับ อันนี้นะครับ ระบบ iMovie เนี่ย มันจะไม่มีการเซฟนะครับ สมมติว่าผมเอาโปรเจกต์ที่อันนี้ cancel สมมุติว่าเป็นไฟล์นี้นะครับ ผมก็เล่นไปก่อนนะครับ อันนี้ ถ้าผมแนะนำนะ คือมันไม่มีวิธีเซฟหรือว่า save as อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เอาใหม่นะ กลับไปที่โปรเจกต์นะครับ อันนี้คือเซฟไว้หมดแล้วนะครับ ลบไปเลยครับ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยลบไปเลย นะครับ หรืออาจจะใช้พื้นที่เยอะนะครับ สมมุติว่าอย่างเงี้ย ผมก็ลบ ตัวนี้ออกไปเลย delete ไปเลยครับ อ๋อ ใช้อยู่นะครับ นะครับ พอ delete ที่ไฟล์พวกไอ้นี่หมดแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ delete ไปเลยครับ ไม่งั้นก็จะ กินพื้นที่ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าจะเซฟไฟล์ อันนี้ทำใหม่ดีกว่าครับ สมมุติว่า ไฟล์เก่ามันมีปัญหาใช่ไหมครับ สมมุติว่าปัญหามันเยอะปุ๊บเนี่ย ทำไฟล์ใหม่ดีกว่าครับ ผมแนะนำนะครับ แล้วก็ไฟล์เก่าก็ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่แก้นะครับ ก็คือบางทีไฟล์เนี่ยครับ คือ สมมติว่าวิดีโอมันยาวมากเนี่ย มันต้องใช้เวลาที่จะมาเซฟในแรมนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมัน render ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย เครื่องมันโชว์นะ สมมติว่าผมเอานี้มาลากปุ๊บ มาเอานี้มาลากปุ๊บ อะไรเงี้ยครับ เอานี้มาลากปุ๊บ อย่างเงี้ย ลากไปลากมาลากไป คือมันเห็นครับ นะครับ มันปรากฏเห็นอยู่ตรงนี้ แต่ว่า เครื่องมันทำงานอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะติดติดขัดขัด อาจจะทิ้งเวลาไว้หน่อยนะครับผม คือไฟล์มันใหญ่แล้วก็ยาวเนี่ย ทำให้เครื่องอืดเป็นไปได้ครับ ขาดขาดแล้วก็ดับไปเลยเป็นไปได้ครับ อย่างเช่น ไฟล์แบบยาวมากแล้วเราใส่ฟิลเตอร์สี นะครับ เครื่องผมก็เป็นนะครับ ปัจจุบันนี้ยังเป็นอยู่นะครับ อย่างไฟล์สีอย่างเงี้ยครับ ปึ๊บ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 เนี่ย บางทีนะครับ มันก็หยุดแล้วก็ดับไปเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใจเย็นๆครับ ถ้าไฟล์มันใหญ่นะครับ ถ้าไฟล์สั้นๆแบบนาที 2 นาที 3 นาทีอย่างเงี้ย ตัดต่อตัดต่อ แล้วก็ไม่ใช้พวกฟิลเตอร์เยอะๆนะครับ ก็จะไม่มีปัญหา มันจะไม่กินแรมนะครับ ถ้า แบบใส่ฟิลเตอร์ไปแล้ว ผมจะ up speed ไปด้วยนะ เรามาปรับเสียงหน่อย noise reduction เราปรับเสียงเรา ทำ stabilizer ด้วย crop ด้วยทำสีปรับสีเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ย มันจะใช้เวลา render ครับ นะครับ ทิ้งไว้สักพักก่อน แล้วถ้ามันขัดจริงๆเนี่ย เราก็ ยอมทิ้งไฟล์นั้นไปดีกว่าครับ แล้วก็มาทำใหม่นะครับ โอเคนะครับผม ตอบคำตอบที่ค้างๆอยู่เกี่ยวกับ iMovie ไปแล้วนะครับผม ถ้ามีปัญหาอีก แล้วก็มีคำถามอะไรต่างๆ ก็ มาบอกได้นะครับ มาคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่าง วิดีโอนี้ก็ได้หรือว่าข้างล่างวิดีโอ iMovie ที่สอนไว้ก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากสำหรับคำถามนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับผม โอเคครับผม อย่างนั้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย